ดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนอีกครั้งนึงนะครับและ
ผมอาจารย์โต้งครับ โหรสั่งรวย
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงของอาจารย์โต้งนะครับเป็นช่วงของอาจารย์โต้งเขานะครับก็คือในชื่อของช่วงที่ว่า
ครับ ครับ
ชื่ออะไรครับผมช่วงรายการที่ชื่อว่า
เลขสั่งรวย
เลขสั่งรวยนั่นเองนะฮะซึ่งเราก็จะมาพูดถึงตัวเลขที่สั่งให้คุณรวย
นะครับ ครับ อ่า
นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นตัวเลขเราคุณก็จะรวยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับเราขอพูดผลงานเก่าเราก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โดยในอันนี้เป็นเลขของอาจารย์ต่ายนะครับเลขเด็ดตาทิพย์นะฮะวันที่16ตุลานะครับก็คือให้เด่นที่2นะครับผมบน372ล่าง38นะครับก็มี83นะครับ วันที่1พฤศจิกายนนะครับเราให้เด่น5กับ7นะครับบน037ล่าง95นะครับมีออก73กับ95นะฮะ แล้ววันที่16พฤศจิกายนนะครับเราให้5เด่นบน761ล่าง57นะครับมี61นะฮะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือผลงานเก่าของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานใหม่มันออกมาแล้ว นะครับมันคือเลขเด็ดตาทิพย์ นะฮะเลขเด็ดตาทิพย์นะครับเล่มใหม่ๆร้อนๆนะครับออกมาเลย
อืม
นะฮะเป็นปฏิทินไว้ประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้มีการพนันเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเล่มนี้มูลค่า 2,999 บาทนะครับซื้อปุ๊บ
อืม
แถมปั๊บ กำไรสวยงาม เอาไว้ใส่เวลาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอเคนะฮะ นี่เอาไปเลยนะครับ1เส้นแถมไป นะฮะเพียงแค่ตกงวดละ120 บาทเท่านั้นครับผมคุ้มไม่มีคนนี้ไม่มีอีกแล้ว
อืม
นะฮะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเล่มใหม่
อืม
รีบซื้อนะครับผมออเดอร์ รีบออเดอร์กันเข้ามา
ครับ
นะฮะจะซื้อที่ไหนล่ะก็ขอโทษนะครับอาจารย์โต้ง
ครับ
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ของท่านอาจารย์ต่ายนะครับนี่นะฮะเบอร์ 0909282626 นะครับ ID LINE ก็635915 นะครับ 635915 นะครับนี่คือ
อืม
ID LINE นะครับนะฮะแคปไปนะครับ โอเค
โอเค
ทีนี้ ในช่วงของอาจารย์โต้งเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับตัวเลขเช่น
ใช่
เลขที่สั่งให้คุณรวยมันก็จะเป็นหลักศาสตร์ของอาจารย์โต้งนะฮะที่
ใช่ ครับ
ทำให้ทุกท่านเนี่ยพอได้ใช้แล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
ทำให้มีเงินมีทองเข้า
อ่า
นะครับประกอบการ <laughs> ตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
นะครับโดยธรรมชาติของ ตัวเลข
อ่า
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนจะโชว์เลขเนี่ยเรา
ครับ
ก็จะมาพูดถึงความสำคัญของตัวเลขกันก่อน
ได้
นะฮะ
ได้ครับ
ซึ่ง ความสำคัญของตัวเลขเนี่ยก็อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์นะอาจารย์โต้งนะ
อ่า ใช่
ฮะมันสำคัญยังไงครับอาจารย์โต้ง
เพราะว่าจริงๆอย่างนี้ครับอาจารย์โอ๊คก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเรา
โทรศัพท์ อือฮึ
เข้าใจถึงพลังงานรอบตัวเรานะครับ
อือฮึอือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเราพูดถึงตัวเลขนะครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
บัตรประชาชนนะครับ วันที่เกิดนะ ซอยที่เราอยู่หรือเบอร์โทรศัพท์
อือฮึ
หรือตัวเลขโต๊ะตัวเลขอะไรทุกอย่างครับมันมีผล
อือฮึ
เกี่ยวเนื่องกับเรานะครับ
อื
ทางอ้อมไม่มากก็น้อย
ม อือฮึ
คราวนี้เครื่องมือสื่อสารคือเบอร์มือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเรียกว่าเป็นปัจจัยที่5เลยมั้งเนี่ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ จะสังเกตว่า ตัวเลขที่ใช้เนี่ย หลังจากที่เคยใช้กันมาแล้วก็เคยเปลี่ยนกันเนี่ย
อือฮึ
มันมีผลกับคนคนนั้นจริงๆ
อือฮึอือฮึ
ไม่มากก็น้อยเท่าที่จากประสบการณ์มานะครับ
อือฮึ
ก็จะมีแบบ ความอย่างเช่นพอน้องคนนี้เป็นคนที่น่ารักเรื่อยๆนะครับอยู่ดีๆมาใช้เลข35เข้าไป
อือฮึ
ในเบอร์นะ
อืม อือฮึ
เลข35ก็คือดาวอังคารคือความขยัน
อือฮึ
พฤหัสคือสติปัญญา
อือฮึ
เขาก็มีสติปัญญาที่แตกฉานขึ้นมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้น
อืม
นะครับเขาเรียกว่า35เนี่ยเป็นเบอร์เขาเรียกว่าเบอร์ผู้จัดการ เขาก็เลยบริหารจัดการเก่งขึ้นเยอะทีเดียว
อ๋อ อ๋อ
กล้าพูดกล้าทำจากที่เมื่อก่อนเลขดู2มีเลข2เลข4ซึ่งดูซอฟต์ๆนุ่มๆเขาก็จะน่ารักนุ่มนวล
อ๋อคือแสดงว่าเราก็ต้องปรับ
ครับ
ถ้าอย่างเบอร์โทรศัพท์เราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับบุคลิกของคนนั้นหรือวัตถุประสงค์ของงานนั้นๆอ๋อ
ใช่ ใช่มันมีหลายวัตถุประสงค์
อ๋อซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่าช่วงเนี้ย
ครับ ครับ ใช่
แต่ละค่ายนะครับก็
ครับ
เน้นเบอร์มงคลกันเยอะ
ใช่
นะครับเน้นเบอร์มงคลกันเยอะ
ใช่ครับ
มีทั้งเลขนู้นเลขนี้เลขนั้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วทางเราเนี่ย
อ่า ครับ
หรือแม้แต่ผมเองหรือว่าอาจารย์โต้งเองหรือว่าอาจารย์ต่ายเองเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็มีความสามารถในการดูเบอร์โทรศัพท์ทั้งนั้น
ใช่
นะครับซึ่ง ถ้าเกิดทุกท่านเห็นว่ามันสำคัญเนี่ยสามารถโทรติดต่อเรากลับมาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ติดต่อไว้
ครับ ได้เลย ครับ
ท้ายคลิปนะครับ
ครับ
ใครสงสัยเรื่องเบอร์โทรศัพท์โทรมาสอบถามได้นะฮะ
อ่า
แล้วก็ เรื่องเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราก็จะสามารถวิเคราะห์บุคลิกเบื้องต้นได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ใช่ไหมเราสามารถวิเคราะห์จากเบอร์โทรได้ใช่ไหม
วิเคราะห์ได้ใช่ครับใช่
อ๋อ เราสามารถวิเคราะห์จากเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ได้
เราก็จะรู้เลยว่าจุดแข็งจุดอ่อนในชีวิตของคุณนั้นนอกจากดวงชะตาแล้ว
ครับ
มีอะไรบ้าง
ใช่
นะครับเพราะว่านอกจากในเรื่องของคู่ดาวแล้วนะครับเราก็มีการใช้สิ่งที่โหราโบราณเรียกว่าระบบทักษา
ครับ อ่า
นะครับระบบทักษะสัมพันธ์
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เราจะรู้หมดเลยว่าคุณเกิดวันนี้
ใช
จันทร์อัง้คารพุธพฤหัสศุกร์ใช้เลขอะไรด
ครับ เราใช้ทักษะกำเนิด
ี ใช่ทักษะกำเนิดนะฮะไม่ใช่ทักษะจรนะ
นะครับเพราะว่าถ้าใช้ทักษะจรก็เปลี่ยนกันทุกปี
ก็เป็นทุกที <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะไม่ไหวครับใช้ทักษะกำเนิดนะครับแล้วก็มันก็จะมีอีกหลายตัวที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ดาว
<laughs> ไม่ไหว ครับ ใช่ ครับ
เป็นเลขกลุ่มไตรก็ได้ใช่ไหมอาจารย์โต้งนะเลขที่ระบบเลข3ตัวก็ได้เจ๋งๆก็มีเยอะแยะ
ครับใช่ครับ ได้
นะฮะที่เราเห็นกันตามสื่อทั่วไป
ใช่ใช่
ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างหรือเบอร์คุณมีหรือเปล่า
ใช่ อ่า
โทรหาเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โต้ง
ได้ ใช่ ครับหรืออาจารย์โอ๊คหรืออาจารย์ต่ายก็ดี
ก็ดีผมก็ดีหรืออาจารย์ต่ายก็ดีท่านไหนก็ได้นะครับ
ใช่
ที่ท่านอยากจะโทรหาท่านสามารถโทรมาสอบถามก็ได้
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
ก็อยากจะเสริมอาจารย์โอ๊คนิดนึงเพราะว่าเบอร์ที่เห็นกันทั่วๆไป
อือฮึ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น789ก็ดี
อ่าฮะ
289ก็ดี 456ก็ดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
639ก็ดี
อ่าฮะ
ที่เขาก็สรุปมาว่าอ่ะ 639ใช้แล้วจะเป็นบางคนบอกเป็นฮกลกซิ่วบางคนบอกว่าอาจจะใช้แล้วจะชนะคู่แข่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
จะชนะอยากจะชนะใครต้องมี639 369 936อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเลข
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ถ้าอันนี้เป็นอิทธิพลคร่าวๆ
อ่าฮะ
บางคนก็ไม่ได้เหมาะกับ789
ใช่ใช่มันมีเพราะมันมีระบบทักษะอยู่
บางคน <laughs> ใช่ ใช่
นะครับเลขบางตัวไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ใช่ครับ
นะครับไม่ทำไมบางมันจะมีข้อสงสัยว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วทำไมไม่รวยไม่รุ่งล่ะ
ใช่
อย่าลืมว่าเลขบางตัวไม่เหมาะกับท่านนะครับ
ครับ
ต่อให้ท่านมหาเทพขนาดไหนก็แล้วแต่
บางคนอาจจะเอาไม่อยู่นะ
ถ้าเจอเลขหนักเอาไม่อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้อาจารย์ฟังนิดนึง
อือฮึ
อย่างเมื่อวานนี้เพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็บอกว่า ใช้789
ครับ
แล้วรู้สึกโห เครียดมากเลย
อ่าเครียดเครียด
เลขมังกรนี่บอกว่าดีซื้อมาก็แพงนะครับ
อ่า
ก็เครียดแล้วก็ทำให้เป็นคนที่ชอบหาเรื่องชาวบ้านซะด้วย78 นักเลง
ใจร้อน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 78 นักเลง
คู่นักเลง ใช่89ก็เอาแต่ใจนิดนึงนะใช้
ใช่มันเป็นเลขสำหรับเลขมังกรมันไม่สำหรับผู้นำจริงๆ นะครับที่แบบ
ก็ต้องใช่
มีความเป็นค่อนข้างเผด็จการค่อนข้างสูง
ต้องเหมาะกับเขา
นะครับคือ
<laughs> ต้องเหมาะ
789เนี่ยเป็นเลขมังกรที่แบบคุณต้องทำตัวเป็นมังกรจริงๆอ่ะมังกรมันไม่ได้อยู่นิ่งนะ
ใช่ <laughs> อาจจะ
ใช่ไหมอาจารย์โต้งนะ
ครับ
มังกรไม่ได้นอนอยู่ในถ้ำเฉยๆนะ
อาจจะเหนื่อย
มันต้องพังงาดมันต้องลุยมันต้องอะไรโอ้คุณ
ใช่ ถ้าคุณพระบูแล้วคุณอยากจะเสริมพลังงานด้านนี้ก็โอเค
ใช่ นะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบ
นะครับ
จังหวะที่แบบคุณกำลังจะขึ้นหม้อแล้วอ่ะกำลังแบบเต็มที่แล้วถ้าคุณจะแบบ
ครับ
ใส่มังกรเข้าไปเพื่อเสริมมาได้แต่แรกแน่นอนกับความเหนื่อย
ครับ ใช่ใช่
หนีไม่พ้นเรื่องนี้จริง
แล้วก็อาจจะแลกกับการที่คุณจะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็
ๆ
นักเลงเพิ่มขึ้นพอสมควรมุทะลุนิดนึงนะครับใจใหญ่นักเลง
มุทะลุนิดนึง <laughs> นิดนึงนะครับ ทะลุนิดนึง
คู่นักเลงไง78 คู่นักเลง
ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าทักษะของคุณวันเกิดของคุณด้วยดวงของคุณด้วยนะครับว่า
ด้วย ครับ
มันเหมาะที่จะใช้เลขตัวนั้นไหมแล้วมันสามารถส่งเสริมบารมีคุณได้
ครับ ครับ
มากน้อยอย่างไร
ต้องมองหลายๆด้านเพราะในมุมหนึ่งที่ทักษะดีแต่ว่า
หลายด้านนะฮะ
ด้วยคู่ดาวก็ยังส่งเสริมพลังงานตรงนั้นอยู่
อ่า ฮะ
เพราะนั้นต้องถ้าเกิดบอกว่าทักษะดีแล้วบอกว่าอันนี้อยากได้เพื่อไปเสริมเรื่องนี้จริงๆ
อือฮึอือฮึ
แล้วมันเหมาะกับคุณจริงๆอันนั้นก็โอเค
อือฮึอือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วรู้สึกว่า ก็เครียดอยู่แล้วในดวงกำเนิดเพราะจะเข้าใจว่า
อืม
ชีวิตของคนเรามันมีหลายด้านใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
มันก็เกิดจากที่อยู่อาศัยที่ดวงชะตาของตัวเองนะก็ต้องเข้าใจดวงชะตาตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
คราวนี้เราก็เอาเบอร์มาเสริมเอาชื่อมาเสริมเอา
อือฮึ
ฮวงจุ้ยที่อยู่เอามาเสริมโดยทุกอย่างมาเสริมตัวเราหมดใช่ไหมอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ ใช่
นะครับก็ดูให้ไม่ให้มันสมมติเราแรงอยู่แล้วเราอยากให้ซอฟต์ลงเราค่อยหา ตัวเลขที่มันให้มันซอฟต์ลง
คืออย่างบางคนบางคนมาดูกับผมเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็แบบว่า จานหนูดวงไม่ดีเปลี่ยนเบอร์มันช่วยได้เหรอ ลองนึกอย่างนี้ง่ายๆนะครับดวงคุณไม่ดี
ครับ
เบอร์ไม่ดีด้วย
ครับ
ลบลบพัง
ลบๆเลย
ถ้าอย่างน้อย
ไม่ใช่ลบเป็นบวกนะไม่ใช่ลบเป็นบวกนะ
ดวงคุณไม่ดี
<laughs> เข้าใจผิดแล้ว
ดวงคุณไม่ดีเบอร์ดีบ้าง
<laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เบอร์ดีบ้างยังพอช่วยได้นะครับ
จะช่วยก็หนุนขึ้นมา
แล้วจังหวะคนเราไม่มีใครล้มทั้งชีวิต
ครับ
จังหวะที่ดวงมันตกมันก็ตกนะครับแต่เบอร์ดีมันยังช่วยได้
ครับ อ่า
แต่มันเหมือนคุณมีพระเครื่องอะ
อ่า
นะครับพอ มันดวงตกมันมีพระเครื่องคอยช่วยมันก็ดี แต่ว่าพอคุณดวงตกปุ๊บมีเบอร์
ใช่
อาจจะโทรขอความช่วยเหลือใครง่ายขึ้น
อา อาๆๆๆครับ
เช่นเรากำลังลำบาก โทรไป อุ๊ยมีเบอร์มีคนอุปการะค้ำชูเบอร์นี้เบอร์สุดยอดมีอุปการะค้ำชู
อา อาๆ ครับ
ปุ๊บฮัลโหลครับช่วยผมหน่อยมีคนช่วยเหลือคุณแต่ถ้าเบอร์คุณดวงตกปุ๊บ
อา
เบอร์ไม่มีใครช่วยเลย
ใช่
จบ
ไม่มีตัวช่วยเลยแย่เลยนะ
ทุกอย่างจบอยู่ดี
ใช่
ทุกอย่างจะจบอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
มีของดีไว้ใช้ ดีกว่าตอนจะใช้แล้วมันไม่มี
ใช่ อา
ผมจะให้ทัศนคติของคนที่มาดูเบอร์กับผมทุกคนเลยว่า
ครับ
มีดีแล้วไม่ใช้ดีกว่าตอนที่จะใช้แล้วมันไม่มีนะครับผม
อา อา
คุณจะ
ใช่
หั่นมีด คุณจะหั่นผักหั่นอะไรแล้วมีดไม่มี
ใช่ ครับ
เอาจากไหน แต่ว่าตอนที่คุณไม่ต้องหั่นมาเขาหั่นมาให้แล้ว
ใช่
แต่คุณมีไว้อย่างน้อยมันก็โอเค
ครับ
นะครับไม่ต่อให้มันทื่อบ้างก็ตาม
อา
เพราะฉะนั้น มันเหมาะกับตัวบุคคลนะเราสามารถพยากรณ์ให้ได้
ครับ ครับ
พยากรณ์ให้ได้
มันต้องใช้ตัวช่วยที่มาเสริมให้ดวงดีขึ้นในเรื่องนั้นๆนะ
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆรายการของเราคอนเซ็ปต์มันคือ บ้านดาวนำโชค
ใช่
มันเกี่ยวข้องกับดวงดาวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ดวงดาวมันก็เป็นคู่เลขนี่แหละ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์เคราะห์นี่แหละครับ
ดาวก็คือเลข ใช่
นะฮะเคราะห์นี่แหละ คือเคราะห์เนี่ยมันมาจาก ถ้าผมจำไม่ผิดมาจากคำว่าคฤหะคฤหะที่เป็นภาษาอินเดียนะครับ
อืม
มันปรากฏในคัมภีร์พฤหัสปรสระอันนี้เป็นคัมภีร์เก่าแก่
ครับ อืม ครับ
ทางด้านโหราศาสตร์เลยคือเขาเรียกกลุ่มดาวที่กำเนิดจากจักรวาลเนี่ยว่าเคราะห์
อืมอืม
คือมันมีอิทธิพลกับเราคำว่าเคราะห์เนี่ย
อา <laughs> เคราะห์
เคราะห์ดี
เคราะห์ดีเคราะห์ร้ายใช่
ก็ดีเคราะห์ร้ายก็ร้ายเพราะ
ก็ร้ายก็เหมือนกรรมดีกรรมไม่ดีไม่ใช่ว่ากรรมจะแย่ไม่ใช่นะครับครับ
ใช่ใช่เหมือนกรรมดีกรรมไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่ลักษณะของจังหวะของดวงดาวตรงนั้นมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีใครดี100%เนาะอาจารย์โต้งเนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่มีใครเสีย100%
ใช่ครับ
นะครับไม่มียังไม่เคยมีใครปรากฏว่า
ใน
เกิดใต้ฟ้าดวงดาวมหาอุด8ดวงยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เคยเจอ
ในตำราบอกพระพุทธเจ้ามีมหาอุดหมดเลย
ใน 8ดวง มันก็ยังไม่เคยมีใครที่เป็นที่เราเห็นจะเจอเชิงประจักษ์จริงๆไม่มี
ไม่ ไม่มีไม่มี <laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันคงยากมากมันคงยากมาก
ยากมากครับมันยากมากครับ
เต็มที่ก็4ดวงครับที่ผมเคยเจอนะ
ก็เยอะแล้วครับอุดสี่
เยอะแล้วมา4ดวงนี่ก็เยอะนะ
เยอะใช่
4ดวงนี่มหาเทพแล้วนะ
ก็ไม่ จริงแต่บอกอาจารย์โอ๊คจริงว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่ามีมหาอุดทั้งสี่ดวงแล้วจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็น คนที่สูงศักดิ์หรืออะไรเสมอไป
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะเราเจอดวงอุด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 แต่ก็อยู่ในดวงคนธรรมดาหรือ
ก็มี
อะไรก็มี
อือฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอุดของแต่ละในแต่ละเขาเรียกว่าพื้นชะตาหรือพื้นกรรมเขาเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะครับ
เขานี่คือรวยของเขาแล้วคือประมาณนี้
อ๋อ
นะเอานี่เป็นคนขยันแล้ว
มัน มีความพึงพอใจส่วนบุคคลอยู่
มันเป็น ดาวอุดบนพื้นเลเวลของกรรมของคนคนนี้ได้ประมาณนี้แหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อุดของคนคนนี้เป็นอย่างนี้
คือแบบเนี่ยคืออุดของเขาเนี่ยวาสนาเขาตรงนี้แหละนี่คืออุดของเขาแล้ว
ใช่ ใช่แล้วพอเราแอบไปดู
อ๋อ
อย่างเช่นคนที่ ดังมากจะพูดชื่อดีไหมเนี่ยอาจจะเป็นที่มีชื่อเสียงแล้วกัน
อืม <laughs> เอามีชื่อเสียงแล้วกัน
มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงแล้วกัน
นะหลายๆคนที่แบบดังมากๆถ้าเราพูดถึงก็รู้จักชื่อแน่นอน
อ่าฮะ
บางทีท่านก็ไม่ได้มีดวงเอ๊ะไม่เห็นมีหาดวงอุดไม่เจอเลย
อ่าฮะ
มีเกษตรอยู่2 ดวง
สองดวง
มีมหาจักรอยู่ดวงหนึ่ง
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอ๊ะทำไมใหญ่โตมโหฬารรวยจังเลยหรือ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
มีดาวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นคุณทักษิณได้ไหม
อืออืออือ
นะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเป็นสมมติคุณทักษิณเนี่ย
อืออือ
เกิดลัคนา กัน
อือฮึอือฮึ
ถ้าจำไม่ผิด นะอย่างดาวศุกร์ดาวการเงิน นะไปอยู่ราศีสิงห์ อยู่ภพวินาศซะงั้น
อืม อือฮึอือฮึ
อย่างนี้เอ๊ะทำไมรวยจัง
อืมอืมอืม อืมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างบางคนที่เขาล่ำลือกันว่าอย่างดวงของอดีตนายกรัฐมนตรี
<laughs> นะ ครับ ครับ
ท่านนี้เนี่ยเขาก็ล่ำลือกันว่าท่านก็มีจันทร์ครูสุริยา
จันทร์
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะผมไม่รู้ว่าในทางตอนปฏิทินมันมีไหมจ๊ะ
คือจริงๆแล้ว อย่างนี้ครับ
ไปที่นี่แหละนะเข้าไหม สุริยญาติอะเข้าเลยเต็มเต็มเลย
คือ เขาเกิดลัคนากันใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
คือคนที่เกิดได้จันทร์คู่สุริยาเนี่ย ตามตำราเลยนะครับจะต้องมี
มันต้องราศีทวาร
ลัคนาอยู่ทวาร
อ่า
และจันทร์พฤหัสจันทร์อังคารพฤหัสอยู่ทวารด้วย
โอ้โห
แล้วก็มีหลายชั้นเช่นลัคนา แล้วมีดาวกุมด้วยหรือลัคนาไม่มีดาวกุมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มีหลายๆสองสามชั้นใช่
อ๋อมันมีหลายแบบ แต่ผมมีนะ <laughs> แอบบอกให้แอบบอกให้หนึ่งแต่ผมมี
<laughs> เออ
<laughs> แต่ว่าตัวจานครูสุริยาผมได้แค่นี้ไม่รู้
ใช่ไหม เออ
นะฮะ
แต่ว่าโอเคถ้าเรามาวิเคราะห์เล่นๆนะอย่างเช่น
อ่าฮะอ่าฮะ
เราพูดแล้วหรือว่าเป็นความรู้แล้วกัน
อืมอืม
นะเพราะท่านก็เป็นคนสาธารณะแล้วก็ทุกคนก็รู้ดวงท่านเยอะแล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม
จันทร์อาทิตย์จันทร์พุธ
อืมอืม
อยู่ที่ราศีกรกฎ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแน่นอนภพลาภะ
อืมอืม
มีดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธ ท่านก็
อาทิตย์จันทร์พุธอยู่กรกฎ
อาทิตย์จันทร์พุธอยู่กรกฎ ก็คือท่านก็เก่งแน่นอนว่าเก่งก็เป็นเจ้าของชินวัตรใช่ไหมฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารดาวพุธนะครับอาทิตย์พุธจันทร์วันนี้ดาวจันทร์เป็นเกษตรอยู่ตรงนั้นอยู่ที่กรกฎ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
อาทิตย์เป็นมหาจักรดาวพุธก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะฮะอยู่ตรงนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำที่อยู่ในธาตุน้ำแม่ธาตุ
อ่าฮะ อ่าฮะ แม่ธาตุด้วย อ๋อเข้มแข็งเข้มแข็ง
เพราะนั้น หมุนเร็วอยู่ตรงนั้นเพราะนั้น ก็เรียกว่าให้คุณสูงมากในภพ
อ๋ออ๋อในดวงชะตา
ในดวงชะตา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาทิตย์จันทร์พุธก็ทำให้ท่านก็เก่งเรื่องของการสื่อสาร
อ่าฮะอ่าฮะ
นะ
อ๋ออาทิตย์จันทร์แล้วก็พุธอ่าใช่ใช่
ใช่ ท่านได้โชคลาภแบบเป็นเกษตร
ได้โชคลาภดวงเกษตรด้วยนะ
อย่างอุดมสมบูรณ์จากดาวอาทิตย์
อ่าฮะ
แล้วก็ดาวพุธด้วย
อ๋อพุธด้วย แล้วก็มีดาวจันทร์อีกโห
ก็คือ ดาวจันทร์บาง คนจะแปลมุมลบในมุมนี้อันเดียวก็คือดาวอาทิตย์และดาวจันทร์ที่อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
นิดหน่อย
ไม่เป็นไรไหมอาจารย์
มันก็เป็นเขาเรียกว่าคู่
ถ้าเกิดข้างแรมมันอาจจะมีปัญหานิดนึงไหม
มันก็มีคู่เรื่องปัญหาเรื่องพูดจริงๆก็คือมันก็จะมีปัญหาเรื่องของเรื่องคู่ครองหรือว่าท่านก็อาจจะมี อาจจะมีตัวเลือก
อ่านิดๆหน่อยๆเข้ามา
นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
เออก็ว่ากันไป
แล้วก็หลายๆคนที่มีอาทิตย์จันทร์อยู่ที่กรกฎเช่นคุณชวนหลีกภัย
อ่า
อาทิตย์จันทร์อังคารอยู่ที่กรกฎอันนี้กลุ่มรักที่กรกฎเลย
อาทิตย์จันทร์อังคารอยู่ที่กรกฎเลย
อาทิตย์จันทร์อังคารอยู่ที่กรกฎเลย
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอ๋อแต่ดาวพฤหัสท่านน่าจะไปอยู่ที่ ราศีกุมถ้าจำไม่ผิดก็จะไม่จันทร์คู่สุริยาโดยตรงแต่บางทีครับต้องบอกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ดาวที่ไม่ต้องเป็นจันทร์คู่สุริยาแต่ก็ดวงก็แรงพอสมควร
อ๋อ
เพราะว่าพระอาทิตย์
บางทีกลุ่มรักบางทีกลุ่มรักอย่างเงี้ย
จันทร์กุมลักษ์ อาทิตย์จันทร์อังคารกุมลักษ์อย่างนี้
โอ้มีของมา
อาทิตย์เป็นมหาจักรคืออาทิตย์ของคุณชวนหลีกภัยดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงิน
อ่าฮะ อ๋อท่านลัคนาราศีกรกฎแล้วฮะ
กุมลักษ์ทับตัวใช่
อ๋อ
ทับลักษ์ราศีกรกฎเป็นราศีที่ประนีประนอม
อ่าอ่าอ่าอารมณ์อร่วยเขาค่อนข้างจะเจรจาได้ดี
อารมณ์อร่วยถูกต้อง มีดโกนอาบน้ำผึ้ง
อ่าแรงก็ได้เบาก็ได้
พูดทีนึงก็ใช่ไม่มีการมาด่ากันนะ
<laughs> เออ
กับหลักการครับปุ๊บ
คือแล้วก็เป็นคนเรียนหนังสือเก่งมาก
ครับ
อืมลายมือสวยตามภาษาลักษณะเลยนะ
อ่า
ของคนที่เป็นแบบทรงนี้เลย
ครับ
ผมมี <laughs> แต่ไม่ได้กลุ่มรักนะผมไม่ได้กลุ่มรักผมมีในเรื่องแต่เรื่องกัมมะนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการงานซะมากกว่าเท่านั้น
<laughs> อ่า อ่า ก็ได้อิทธิพลคุณภาพพลังงานใกล้เคียงกันที่ยังไม่ดูระหว่างจากนะก็คือได้พลังงานที่เห็นว่าสมมติอย่างอาจารย์โอ๊คเนี่ยมีดาวอาทิตย์อยู่ที่
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ ที่ราศีกรกฎ
ราศีกรกฎอยู่ภพกัมมะเพราะฉะนั้นเกิดมามีความโดดเด่นมีความเป็นผู้นำชัดเจน
ใช่ รูปร่างไหมอาจารย์เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ
รูปร่างเหรอ
<laughs> ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
แต่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอยู่ที่ไหนก็มี
เออ
power
เออเออครับอันนี้มีส่วนมีส่วน
คือบางคนบอกว่าอ้าวเกิดมาไม่ได้เป็นผู้นำแต่บุคลิกภาพเขาทั้งหมดอะทำให้ทุกคนอะ ยอมรับว่าเขาเป็นผู้นำ
อ่า
นี่แหละคือดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรเห็นศักยภาพเลย
ซึ่งถ้าจะให้สอดคล้องกับดวงดาวของเขา
ครับ ครับ
คุณก็ควรจะต้องรับตำแหน่งแบบนี้ซะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รับมันก็เท่ากับเสียดาวไปฟรีๆ
ก็
เกี่ยวไหมอาจารย์
ถึงจะไม่รับแต่ด้วยบุคลิกภาพมันเป็นอยู่แล้วจะไม่รับตำแหน่งจะไม่รับหัวโขนแต่หมายถึงว่าเป็นพฤตินัยคุณก็เป็นผู้นำบางคนเป็นผู้นำโดยที่ไม่ได้มีตำแหน่งแต่คุณเป็นผู้นำตามพฤ
หรือว่าแล้วแต่ ต้องโดนดันเข้าไปอยู่ดีอ๋อ ตำแหน่งเลย ได้รับการเทิบถือได้รับการยกย่องว่า
ใช่คุณก็เป็นผู้นำอยู่ดียังไงคุณเป็นผู้นำถูกต้อง
เอ้ยโอเคคุณสามารถนำได้อ๋อโอเคครับ
นี่คือดวง
โอ้วันนี้เราก็ได้ความรู้เพิ่มนะ
นะได้ความรู้ไหม <laughs> ครับ
ทีเนี้ย นี่แหละการที่เรามีนักโหราศาสตร์เก่งๆอยู่ในทีมเราเนี่ยนะอีกสักคนหนึ่งเนี่ย
ฮะ ครับ <laughs> อ๋อครับครับครับ
มันจะช่วยให้ความนุ่มนวล smooth มันมากขึ้น
ครับ
เกิดขึ้นกับทีมงานมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้อาจารย์โต้งพร้อมโชว์เลขยังครับผม
อ๋อได้เลยครับมา
อ่า เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับโชว์เลขขึ้นมาเลยครับผม
ครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงเลขสั่งรวยนะครับ
เลขสั่งรวย เดี๋ยวผมช่วยถือครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็น เดี๋ยวต้องพูดตรงๆมันจะไม่สะท้อนใช่ไหมครับ
เลขสั่งรวยนะ โอเค ไม่สะท้อนนะเดี๋ยวผมดูให้
ก็คือคราวนี้เลขสั่งรวยนะครับ
อือฮึ
ก็คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาของท่านด้วย
อือฮึ
นิดหนึ่งบางคนเนี่ย ดวง จะไม่รวย กับเห็นเลขจับคู่ผิดเลยไม่ถูกก็มี
อือฮึ อือฮึ
แต่คนเขาช่วงอันนี้เรามองทั้งผู้รับและผู้ส่งนะ
อือฮึอือฮึ
ผู้ส่งก็ส่งไปในจุดที่คิดว่ามันใช่
อือฮึ
แต่ผู้รับก็อาจจะ หมายถึงว่าถ้าท่านมีโชคสัมพันธ์กันมันก็จะได้
อือฮึอือฮึ
แต่ท่านก็จะอยู่ที่นี่มาดู
อืม
channel ของเรามันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นเพราะบางทีคิดไม่ออกนะเห็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตัวนี้แหละได้นะครับก็จะไปเสริม
อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ
โชคชะตาของท่านด้วยนะโอเคครับ
อืม โอ้ดีดีอาจารย์ต้องดูว่ามีเลขประกอบการซื้อสลากกินแบ่งตัวไหนบ้างครับ
ได้ ครับ คืออันนี้เป็นดวงดาวที่เราดูเนื้อวันที่30นะครับ
นะฮะธันวาคม
30 ธันวาคมนะครับช่วงนั้นเนี่ยลัคนาอยู่ที่พฤษภ
ครับ อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็ช่วงนั้นมีดวงดาวที่น่าสนใจคือมี เลข8และเลข9ทับลัคนา
อ๋อก็เลยแบบน่าสนใจ
นะ
อ่า
นะ
เลขแปดเลขเก้า
มันมีหลายสูตรมากในการคิด
อือฮึ
ตัวเลขที่น่าสนใจ
อือฮึอือฮึ
นะครับอันนี้ก็ลองมาสักสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้89คราวนี้ที่พบปัตตานินะครับมีเลข3และเลข2เล็ง
อือฮึ อ่าเลขแปดด้วยนะ
เล็ง8ด้วย
อือฮึ
นะราหูกุมลักษ์นะครับราเกตกุมลักษ์
เกตกุมรัก
แล้วก็เล็งกับดาวอังคารที่เป็นเกษตร
ดาวจันทร์ดาวโอ้ดาวจันทร์ดาวอังคารเป็นเกษตร
เราจะดาว เกษตรส่วนดาวจันทร์มีพลังอ่อนแรงนะครับก็คือ
จันทร์เป็นนิจ
จันทร์เป็นนิจนะตรงข้ามพระอุดนะครับ
อือฮึ
โอเคให้ความรู้ไปด้วยเนาะ
อ่าฮะ
คราวนี้ดาวที่น่าสนใจมากๆคือดาวพฤหัส ก็ยังเป็นปัสสาวะเกณฑ์เหมือนเดิมพฤหัส
เลขห้า โอ้ใช่เพราะว่าพฤษภ
เลข 5ใช่
เข้าที่ราศีที่10
ใช่
เป็นครองอยู่ในราศีกุม
นะครับ ใช่นะก็
มีพลัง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 
มีพลังนะครับ แล้วก็โยกอยู่ที่ภพกัมมะซะด้วยนะครับ
เป็นปัสสาวะเกณฑ์ อ๋อจะเป็นเรื่องของการงานซะด้วย
คราวนี้ ใช่การงาน คราวนี้ดาวที่เป็นการเงินนะครับบางคนบอกว่าอ่ะจะดูเลขสวยดูการเงินบางคนมีสูตรเอาดูลาภะกับกดุมภะ
อ่าฮะ อือฮึ
ใช่ไหมครับบางคนบอกดูปุตตะอาจารย์ดูปุตตะด้วยใช่ไหมอาจารย์โอ๊ค
อ่าฮะใช่ผมดูปุตตะด้วยดูเรื่องโชคเป็นปุตตะด้วยนะครับ
คราวนี้ครับถ้าเราดูปุตตะคือดาวพุธ
อ่าฮะ
โชคดีที่ดาวพุธไปเข้าเกณฑ์ที่ไปอยู่เป็นตรีโกณ
อ๋อตรีโกณ
ตรีโกณใช่
เป็นตรีโกณตรีโกณนี่เป็นห้าใช่ไหมอาจารย์
ตรีโกณเป็น 5 เป็น 9
เป็นห้าเป็นเก้าฮะเป็นห้า
คราวนี้เลขพุธการเงินหรือปุตตะในตัวด้วยนะเพราะมันบังเอิญที่พฤษภเนี่ยมีดาวพุธเป็นกดุมภะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ปุตตะ
อ๋อส่งกระแสถึงกันพอดี
มันเป็นเจ้าเรือนทั้งสองเรือน
โอ้เป็นเจ้าเรือนสองเรือน
คราวนี้ดูที่ดาวพุธเลยดาวพุธไปอยู่ที่ มังกร
โอ้มังกร
ก็เลยอยู่ภพที่9 ตรีโกณละ 120 องศา
ครับ ตรีโกณตรีโกณร้อยยี่ ร้อยสิบองศาเออ120องศาถูกต้องครับ
นะ เอาใช่ไหมถูกไหม6ก็ตรีโกณนะฮะ ถูกต้อง108ก็คือเดี๋ยวนะฮะ9
เก้ามัน
ถูกไหมเดี๋ยว
เก้ามันถ้าเจ็ดมัน180ใช่ไหมถ้าเจ็ดมัน180ใช่ไหมเล็ง180ดิ
นะ 180ใช่อันนี้ก็ 120เดี๋ยวนะ
สอง เก้าสองสิบเก้า18 107 180 270เป็นเก้า270องศา
ถูก
นะครับเดี๋ยวเขาวงกลมแล้วเพราะอีกสามราศีก็ครบแล้ว
<laughs> ไม่ได้พูดองศาเยอะจนมึน พูดแต่ภพที่ 5 9 ร่วมธาตุ
เป็น 270 นะครับภพที่5เนี่ยคือ
5
ภพที่5จะเป็น
ใช่
ถ้าภพที่3จะเป็น90องศาฉากถูกไหมอาจารย์
คือ100 คือ120 240แล้วก็360ใช่ไหม
อ๋อภพที่ 5เป็น120
ก็คือ อ่า
แล้วก็เป็น270ที่ภพที่9เลยถูกไหมฮะ
ใช่
อ๋อโอเค
ก็ถ้าพูดให้ง่ายขึ้นไปอีกนะก็คือ ร่วมธาตุดิน
ใช่ เพราะว่ามันเป็นตรีโกณร่วมธาตุนะครับเนี่ย
ครับ ที่กรมธาตุใช่
ไอคือดาวแต่ละดวงของจังหวะช่วงของแต่ละช่องเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีธาตุของมันอยู่นะฮะ
ครับครับ
ซึ่งเดี๋ยวข้างหลังเรามีเวลาเนี่ยเราจะมาจำแนกให้ฟัง
อ่า ใช่
นะครับว่าธาตุแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละธาตุแต่ละช่องเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ใช่ ได้ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรายโหราศาสตร์ที่ลึกลงไปอีก step หนึ่ง
อ่า
นะครับมันจะเป็นในเรื่องของธาตุและร่วมธาตุตรีโกณร่วมธาตุเขาบอกว่ามีพลัง
ได้ ครับ ครับ ก็คือส่งเสริมเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง
ใช่ไหมอาจารย์ มันคงเข้มแข็ง นะฮะยิ่งธาตุดินก็ยิ่งแข็งแข็งเป็นพิเศษ
อ่า แข็ง ใช่
นะครับ
ใช่
<laughs>
<laughs> คราวนี้ดาวพุธธาตุน้ำไปอยู่ธาตุดิน
เป็นอะไร ธาตุน้ำธาตุดิน
ก็ส่งเสริมกัน
อ๋อใช่มันเป็นธาตุที่มันเป็นธาตุที่ขั้วประจุมัน
คือแร่ธาตุ ดินกับธาตุน้ำส่งเสริมกัน อ่า
ไม่เสียดทานกันไม่ได้ขัดแย้งกัน
ใช่ครับใช่ครับดินกับน้ำลมกับไฟ
ดินกับน้ำลมกับไฟนะครับแต่ถ้าไฟกับน้ำดินกับลมก็จบ
อ่าชัดเจน <laughs> ใช่ก็เหมือนกับดินพัดอารมณ์พัดดินนะก็ดินคือ
<laughs> ใช่ อารมณ์แบบดินน้ำลมไฟอะครับก็คืออันไหนที่มันดับกับอีกอย่างหนึ่งมันก็มีสำแดงผล
<laughs> อ่าใช่ ใช่ ครับ
นะฮะ
คราวนี้ดาวพุธนะครับก็อยู่ภพที่9 เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพุธเนี่ยเป็นกระดุมพระซึ่งสวยงามอยู่สุภะ
อือฮึ ใช่
ถึงจะไม่ได้มีตำแหน่งที่ชัดเจนแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่า อยู่ก็ไม่เสียในเรื่องของธาตุ
นะฮะ
แล้วมาร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นเทวีโชคร่วมกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเลข4เนี่ยก็น่าสนใจ
อืม
เป็นเลขที่เรานำมาพิจารณา
อืม
นะก็คือเลขที่อยู่ในตารางนี้ครับนะจะเห็นนะฮะเลขที่1คือเลข4นะครับ
อืมครับ ใช่ใช่
อันที่2 คือ
ผมมีเยอะด้วย
<laughs> อันที่2คือตนุรักษ์ของตัวพฤษภ
<laughs> อ่าฮะ
นะครับตนุรักษ์เป็นเทวีโชคอยู่ที่ สุภะเหมือนกันภพที่9 เหมือนกัน
สุภาพเหมือนกันภพที่เก้าเหมือนกัน
นะครับ แล้วก็เลข7เป็นเกษตร
อ่า
นะครับ แล้วก็เลข3ก็เป็นเกษตรอยู่ที่ปัตตานี
โอ้รู้สึกว่า
พวกของส่วนนะ
เลยวันนั้นนี่เกณฑ์ดีเกณฑ์ดีเลยดวง
เกณฑ์ดีนะ ฮะ แล้วก็มีดาว4ไปแล้ว6ไปแล้วเลข8ที่ทับนะครับ
นะฮะ ครับ
ก็นำมาพิจารณาด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากพลังงานของ ดวงดาวที่เราบอกว่าตัวนี้มีกำลังตัวนี้ไม่มีกำลังอยู่ภพสวยงามแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ความสัมพันธ์ของดาวที่โยกถึงกันก็ส่งพลังงานถึงกันเช่นกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
กุมทับโยก
โยกเล็ง
ตรีโกณเล็งอะไรก็แล้วแต่นะฮะส่งถึงกัน
เขาเรียกเขาเรียกกระแสดาวส่งสัมพันธ์ถึงกันนะครับ
กระแสดาว ถูกต้อง
หนักหนักเบาเนี่ยอยู่ที่เกณฑ์ของมัน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาขยายความให้ฟัง
เราค่อยมาว่ากันได้
นะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตัวนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าบางคนเนี่ยถ้าจับคู่ดาว
อือฮึ
นักโหราศาสตร์หลายท่านก็จับคู่ดาวดาวที่สัมพันธ์กันเนี่ย
อือฮึ
มาจับคู่กันแล้วก็ นำมา เสี่ยงโชค
อืม
นะเช่นบางคนก็บอกว่า8 9อยู่ด้วยกันก็เอามาเสี่ยงก็ได้
อืม
บางคนบอกว่าเอา4 6อยู่ด้วยกันนะครับก็ได้หรือว่า8เรียงกับ3ก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างนี้ก็มี
อืม
นะก็มีเหมือนกันแต่คราวนี้คือจากตรงนี้ครับผมก็ได้ตัวเลขที่คิดว่าน่าสนใจก็คือ
อืม ยกให้ไหม
4 6 7นะครับแล้วก
มันจะมองเห็นไหม็ โอเคก็ค่อยดีกว่า
5 3 8นะครับซึ่งเลขที่
อือฮึ
ได้ตรงนี้เนี่ยก็เอามาจับคู่กัน
อือฮึ
เช่น35
อ่ะฮะ35นะครับเดี๋ยวผม 35 38
35 38 8 36
36 37 แล้วก็34
37 ก็ได้
นะฮะ
นะครับนะ
เดี๋ยวเราจะไล่อย่างนี้จะได้ง่ายนะครับก็คืออาจารย์ท่านหมายความว่าจะมีเลขเกณฑ์เหล่านี้จะจับคู่กันได้นะฮะ
ครับ จับได้
เช่น 4 6
ครับ
4 7
ครับ
4 5 4 3 4 8 เป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือ 6 6 7
ครับ
6 8 6 3 6 4 6 5 เป็นต้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น 5 5 4 5 3 5 6 5 8 5 7 อันนี้เป็นต้นนะครับเพราะงั้นถ้าท่านแคปรูปนี้ไว้
ครับ ใช่ใช่
ท่านก็ไปจับคู่เองได้เลยนะครับผมแต่ผมจะให้แคปไว้นะ
ครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งใช่อันนี้พอดีถ้าเห็นว่าลืมบอกไปตรงนี้ค่อนข้างจะมีตัวเลขที่ผมให้พิเศษมานะครับที่
ตอนนี้นะ อ่ะฮะ
มีความสัมพันธ์ก็คือ 151617
นี่ ท่านดูนะตรงนี้นะ15 16 17
ถ้าเห็นแล้วชอบ
ใส่ไป
จัดไป
จัดเต็มเหนียว
จัดไป
<laughs> จัดไป
จัดไปเอาที่ชอบ
ถ้าเห็นก็จับชอบจับเลยครับผมจัดไปแล้วผมอันนี้ได้พิเศษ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 
ท่านต้องชอบด้วยนะ เพราะเห็นว่าผมให้มาเลขก็หลายตัวท่านคง
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าท่านจะชอบทุกตัวไหม
ใช่ใช่
จะเล่นคู่กันให้หมดเลย
อ่าฮะหรือว่าจะเอาจับที่ชอบก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลย
หรือว่าจะเอาที่ชอบ ก็ได้นะครับ ใช่
เดี๋ยวเราจะให้แคปนิดนึงนะครับโทษนะครับจะได้เห็นชัดๆหน่อย
นะครับนะ
ให้หลายๆมุมนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันมีแสงสะท้อน
นะครับ ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าป้ายท่านอาจารย์จะมาแล้วนะครับผม <laughs> นะฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ ครับ
ถ้างั้นใครมีอะไรนะครับใครมีอะไรที่สงสัยเนี่ยหรือว่า
ครับ
อยากสอบถามทางพวกเรานะฮะ
ครับครับ
ทางผมและก็ท่านอาจารย์โต้งเนี่ยยินดีนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะติดต่อผมนะครับก็คือ นี่นะครับผมอาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธนนะครับ
ครับ อาจารย์โอ๊ตนะครับ ครับ
0816174588 นะครับ
โหนฝั่งธนนี่
โหนฝั่งธนนะฮะแล้วก็ ID Line ก็
ครับ
Judobjj นะครับนะฮะอันนี้คือนะแคปไปนะครับ
ครับ ครับ
ปึ๊บโอเคส่วนของท่านอาจารย์โต้งเดี๋ยวป้ายยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะรีบทำป้ายให้ท่านนะครับอันนี้ต้องให้ท่านบอกก่อน
ขอบพระคุณครับบอกไปก่อนครับ
<laughs> บอกก่อนแล้ว
ก็คือ 095 991 9645
ครับ ครับ ครับ
นะครับ0
อีกครั้งนะครับอาจารย์
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
095 991
ครับ
9645 ครับ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ของท่านอาจารย์โต้งนะครับ
เป็นเบอร์ใช่ถ้าเกิดมาถามอะไรเนี่ยนะครับ
สงสัยอะไรก็ อาจารย์โต้งก็ได้ผมก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอาจารย์ต่ายก็ได้
ก็ถาม ได้ได้หมดเลย ได้หมดเลยครับ
ยินดีเรายินดีให้ทุกท่านได้
ยินดีมากๆครับ
สอบถาม
ใช่
นะครับ
เพราะเราก็มาให้ความรู้กันแบบนี้ฟรีๆอยู่แล้วนะในเรื่องนี้
นะฮะ ใช่ใช่ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปให้อีก
ครับ
นะครับนะฮะในครั้งหน้า
ครับ
นะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์
ครับ กดไลค์
นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ
สองอันอย่างนี้นะครับกระดิ่งสองอันนะ
ใช่จะได้ไม่พลาด
ใช่จะไม่พลาดนะครับเวลามีคลิปอะไรก็ได้โผล่เข้ามาให้เราได้นั่นอีกนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับใช่
ถ้ายังไงวันนี้นะครับ
ครับ
ทางเราก็ขอขอบพระคุณนะฮะขอบคุณอาจารย์โต้มากๆแล้วก็
ขอบพระคุณ อาจารย์โอ๊คด้วยครับใช่ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์ต่ายด้วยนะครับที่แบบว่า
ขอบคุณอาจารย์ต่ายด้วยครับ
ให้พวกเราได้มาออกรายการนะฮะ
<laughs> ครับ
แล้วไงก็ขอให้ทุกคนปีใหม่นะครับขอให้พบความสุขความเจริญขอให้แฟนคลับรักเราเป็นนานๆซื้อปฏิทินเยอะๆนะ
ขอให้ความสุขความเจริญใช่ ครับ แล้วก็ <laughs> ถ้าใครรู้สึก
<laughs> แล้วก็ อย่าลืมที่
ขอให้
อย่าลืมแฟนคลับทุกท่านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่าประมาทเนาะ
ครับ และขอให้ร่ำรวยเนาะนะฮะ
ใช่ขอให้ร่ำรวยนะครับ
แล้วก็อยากให้ทำบุญนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
นะทำบุญกับครอบครัวทำบุญกับ
ครับ
คนที่อยู่กับคนที่เรารักนะช่วง
นะฮะ เหมือนที่อาจารย์ต่ายนั้นชอบพูดนะถ้าจะรวยก็ต้องรวยให้เข็ดนะครับผมรวยให้เข็ดไปเลยนะรวยให้เข็ดไปข้างหนึ่ง
ปีใหม่ เออ
นะฮะเป็นสโลแกนของแกประจำตัวเลย
เหรอครับโอเค
ถ้าจะรวยก็ต้องรวยให้เข็ด
จะให้เข็ด อ่าฮะ
นะครับรวยให้เข็ดไปเลยนะฮะ
เออ
ถ้าใครที่ติดตาม ใช้ได้เรามาอย่างยาวนานก็จะรู้ว่ามันเข็ดจริงๆ
ครับ เข็ดเลยใช่ไหม
นะครับรวยมาก <laughs> นะครับผมเคยสัมผัสอารมณ์นั้นมาแล้วนะครับผม
<laughs> ครับ ครับ
เวลาคนมาเป็นสักหลายพันอยู่ที่รอบตัวตกใจเหมือนกัน
เออ ครับ
นะฮะถ้ามีโอกาสเราคงจะได้ร่วมบุญกันอีกนะครับกับทุกท่าน
อ่า ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้พาอาจารย์โต้งไปเจอแฟนคลับด้วยนะครับในอนาคตถ้ามีโอกาสใช่ได้พาอาจารย์โต้งไปเจอแฟนคลับด้วย
อ๋อเหรอครับ <laughs> ครับ ได้ครับยินดีครับ
นะฮะยังไงพวกเราต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ได้ นะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ